กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็พากันเลาะหาของกะปอมพี่น้อง น้องสันติแน่พี่น้องเอ้ย สันติเห็นพี่น้อง น้องสิของจักสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นทางหลังเฮือนเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย มันโตนเข้าป่าก่อน ไปหาต่อไป น้องสันติ
สบายดีป้าลุง
น้องสันติคือบ่ใส่หมวกวะ หมวกอยู่ในเฮือนพุ้นนะ บ่ไปเอาหมวกวะ เอาหมวกก่อน กราบสบายดีพี่น้อง สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเที่ยงๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็ถ่าน้องสันติก่อน น้องสันติยังไปเอาหมวกพี่น้องเอ้ย เห็นกะปอมตัวหนึ่ง แต่ว่ายังบ่ได้ซ้ำพี่น้อง มันโตนลงเข้าป่าก่อนพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศมันแดดๆ เด้อพี่น้องเอ้ย กะปอมมันก็เริ่มเข้าฮ่มแล้ว เฮาก็สิไปหาเลาะเบิ่งกับน้อง จักสิได้ส่ำใดดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิยามมองเลยพี่น้อง มองที่เฮาไปใส่กับน้องหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ผลส่ำใดพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามธรรมชาติเฮาคือเก่าพี่น้อง กับน้องสันตินี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายพี่น้อง ตอนนี้ก็หาเลาะแถวใกล้ๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่ง สิมีบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็เลาะมาเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย จนฮอดทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยแหละพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้ว แต่ก็ยังบ่เห็นวี่แววพี่น้องเอ้ย กะปอม น้องสันติเห็นบ่ ปอมบ่ น้องสันติกำลังไปเบิ่ง บ่แม่น โอ้ ปอมบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย หรือว่ามันแดดแล้วมันเข้าบ่ จั่งใดก็ไปยามมองดีกว่าเนาะ ยามมองไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย หมานหรือบ่หมานพี่น้อง มองที่เฮาดักไว้หั้นแหละ ตาข่ายที่เฮาดักไว้ เฮากางไว้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นนำกันว่าสิถืกหรือบ่ถืกพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดห้วยฮอดฮ่องแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดห้วยฮอดฮ่องแล้วตอนนี้ ไปเบิ่งไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้ ว่าสิถืกหรือบ่ถืก ว่าสิหมานหรือบ่หมาน เบิ่งนำกันเลย ตอนนี้น้องสันติกำลังสิลงไปยามพี่น้องเอ้ย ตอนแลงพุ้นแหละเฮาจั่งสิได้พากันมากู้พี่น้อง ตอนนี้ยามก่อนเนาะ หึ ถืกบ่ โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง โอ้ โต แต่มองนี่มันก็สิถี่พี่น้องเอ้ย ว้าย ถืกกะปู นี่ กะปูกัดพี่น้องเอ้ย ถืกปลา โอ้ โห พี่น้อง ปลา เธอเป็นลำๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาเลย โอ้ ตอนนี้น้องสันติกำลังปลดเอาพี่น้องเอ้ย ถืกปลาหลายโตอยู่พี่น้อง โอ้ย อย่าสั่น มันสิหลุดออก มันสิหลุดออก เยื้องขึ้นมึงดูฮะ ผู้พี่น้อง ติดลำๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ มีแต่ปลาเลย โอ้ น้องหมาก็มานำพี่น้อง หาหนูหา มันมานำกันพี่น้อง แต่ว่าโตบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นมองถี่พี่น้อง ปลาขาวปลานั่นแหละพี่น้อง เอาไปทอดพี่น้อง หรือว่าเอาไปตากแห้ง ติดอยู่เด้อพี่น้อง บ่อนสอง บ่อนสาม บ่อนสี่ นี่พี่น้อง ก็โตส่ำนิ้วมือนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้น้องสันติก็กำลังปลดพี่น้อง กำลังปลดเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาถืกพี่น้องเอ้ย ถืกปลาหลายอยู่เด้อพี่น้อง คันถ้าว่าจักหน่อยนี่ก็ยามน้ำขึ้นน้ำหลวงนี่ก็สิไปกางอยู่เซพุ้นก็ถืกพี่น้องเอ้ย กางอยู่เซเนาะ อันนี้เฮาก็กางอยู่ฮ่องอยู่คลองอะไรพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาอะไรพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นนาของเอื้อยอุ้ย นาก็ใกล้ๆ กับนาเฮาแหละพี่น้อง ต้นตาลน่ะก็เป็นนาของเฮาอะนะพี่น้อง โอ้ย ถืกอยู่พี่น้อง มันๆ มันๆ พี่น้องเอ้ย นี่ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย โตปลาก็สิปลาอันนี้แหละพี่น้อง นี่โตของมันก็เป็นปลาขาวพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง กำลังเต้นเด็บๆๆ ปลาขาวมนพี่น้องเอ้ย ปลามาทางนี้ก็ถืกคือกันพี่น้อง โอ้ ถืกอยู่เด้อ ว้าว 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 ถืกหลายอีหลี มันๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ก็ถืก นี่ นี่เด็บๆ อยู่ โอ้ ทางนั้นก็ถืกเป็นลำๆ อยู่พี่น้อง ตอนนี้น้องสันติก็กำลังปลดเอาพี่น้องเอ้ย โอ้โต ปลดบ่หวาดบ่ไหว สั่นออกนำนี่เด้อขี้เหงื่อ ถ้าเฮาสั่นแฮงหลายมันก็ตกออกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลามันอยากใหญ่กว่ามองเนาะ ปลาเข็งปลาหมอพี่น้องเอ้ย ถืกคือกัน แต่ว่ามันโตบ่ใหญ่ มันเป็นลูกของมัน อันนี้ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ลงมองหรือว่าลงตาข่ายพี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อ โต ถืกหลายอยู่เด้อพี่น้อง ขาวๆ ขาวๆ อยู่ในน้ำ ตัวน้อยตัวใหญ่ถืกเบิด <laughs> เห็นดิ เดี๋ยวเฮาบ่ได้เอามองถี่ เฮาบ่ได้เอามองห่างมากางพี่น้องเอ้ย คันว่ามองห่างก็สิถืกอยู่พี่น้องเอ้ย มองห่างก็มีอยู่ แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้สู้พี่น้อง เอ้ย น้องหมาลงอาบน้ำ โอ้ย ฮ้อนแฮงพี่น้อง ลงอาบน้ำอีก น้องสันติกำลังปลดเอา โอ้ ถืกปลาเข็ง เข็งปลาหมอ ล้างออกแหน่เด้อ ล้างออกแหน่มอง สั่นๆ ล้างออกนำ ถือว่าถืกได้ผลอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่มอง อยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> จักหน่อยนี่เฮาก็สิได้ไปขนข้าวเลยแหละเนาะ ขนข้าวซอยกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแดดแล้วเนาะ เฮาก็สิได้ขนขึ้นมาไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันนั้นก็สิได้ปั่น ปั่นหรือว่าได้พาดเลยพี่น้อง ทางบ้านเฮาสิเอิ้นสองแบบพี่น้องเอ้ย รถปั่น รถพาด สิเอิ้นจั่งซี้ โอ้ ดีๆๆ ถืกสองสามโตเลียนๆ เลยพี่น้อง น้องสันติกำลังปลดเอา น้องสันติกำลังปลดพี่น้องเอ้ย ถืกหลาย ถืกหลายเพราะมันเป็นมองถี่พี่น้องเอ้ย ลบขึ้นไปเอาอีก <laughs> ถืกทางหลังอีก สั่นออก ขี้เหงื่อขี้กลุยติดมอง เรียกว่ามันเป็นขี้ตมติดมองพี่น้อง ติดด่าง มันสิบ่อยากถืก คันว่าบ่สั่นออก จะได้แต่เป็นมองถี่พี่น้องเอ้ย ก็ถืกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ทางนี้ก็ถืกดีดแล้วอยู่พี่น้อง นี่ โอ้ ถืกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่อนสอง บ่อนสาม บรรยากาศธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ยามเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวนาเหลืองหุ่งอยู่ นาเฮาก็เป็นต้นตาล ต้นตาลก็ออกลูกออกผลแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่แก่ ยังบ่ทันพอได้กินพี่น้อง เฮาก็เลยยังบ่ทันได้ไปตัดผลตัดลูกพี่น้อง น้องเพิ่นกำลังปลดเอาอยู่ น้ำก็เย็นๆพี่น้องเอ้ย โอ้ ปาดโธ่ นี่พี่น้อง ถืกสองสามโตพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวนี้ก็ถืกเลียนๆกันมา ปลาก็สิเป็นกระบอกพี่น้อง ปลากระบอก บ้านเฮาสิเอิ้นว่าปลากระบอกแย้พี่น้อง โตมันก็สิแบบซี้ สันติก็ปลดเอาเรื่อยๆพี่น้อง ถืกหลายพี่น้องเอ้ย เสียแต่มันเป็นโตน้อยเนาะ สิดึงๆไปพุ้นแหน่ มองมันจะขึ้นตื้นโพด สักลักไว้ก็ได้ โอ้ย ตัวทางนี้ก็ถืกคือกันพี่น้อง โอ้ ตัวน้อยปลดยากเนาะ
ตามันเข้าหัวมันก็เลย
นี่ ถืกอีกแล้วพี่น้อง ถืกสองตัวนี้ ก็ถืกไปหลายโตเติบอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ถืกอยู่ทางนั้นครับ แต่ว่ามื้อหน้าเฮาสิหามองห่างมาใส่พี่น้องเอ้ย อันนี้ ถืกอยู่ทางนั้น นี่พี่น้อง อันนี้ ถืก หาของกระป๋อมหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ตามธรรมชาติแบบนี้แหละ วิถีชีวิตบ้านเฮา ฮาโธ่ น้องสันติ ปลดเอา ปลดเอา นี่ถืกอีกแล้วพี่น้อง ปลาซิว แต่ว่ามันก็โตใหญ่ ปลาซิวใหญ่พี่น้อง ถืก มีแต่โตใหญ่ๆ เนาะ เอาไปแล้วก็ใส่ขี้พี่น้องเอ้ย ใส่ขี้ออกแล้วก็เอาไปตากพี่น้อง เกลือ หมักเกลือแล้วเอาไปตาก นี่ อันนี้ถืกอยู่ อันนี้ จักหน่อย แล้วก็จะได้มายามอีกพี่น้อง ได้ไปหลายโตเติบแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย อันนี้ถืกอยู่ ติดดีอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบพี่น้อง เดี๋ยวไปต่อ หากะปอมต่อพี่น้องเอ้ย ไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อากาศดีหลายมื้อนี้พี่น้อง บ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แบบท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าสีครามงามงามพี่น้องเอ้ย ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตแบบนี้ หาอยู่หากินตามธรรมชาติ ท้องฟ้าก็สีครามงามงาม พ่อน้องเดือนติดจักจั่นพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบ ได้หลายโตเติบพี่น้องเอ้ย ไป เลาะหากะปอมกิ้งก่าต่อไป บ่ เห็นบ่ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เอาสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
หลังจาก พู้น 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 เห็นอยู่พู้น พู้น อยู่คันฮั้วพู้น ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิจบ เห็นอีกพี่น้องเอ้ย อ๋อ เบิ่งหาน้องสันติ กะปอมหรือว่ากิ้งก่าพี่น้อง คอแดงปะๆ พี่น้องเอ้ย โธ่ ทีแรกว่าสิจบพี่น้องเอ้ย บัดเห็นคนมาแต่ไสเนาะอันนี้ เฒ่าแม่เพิ่นมาแต่หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ไปขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ย แม่น้องโต้แน่ ก็อุ้ยแน่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หยังแน่พี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง จิหล่อพี่น้องเอ้ย ป๊าด ได้หลายเติบพี่น้อง อันนี้ของเฒ่าแม่บ่นี่ฮะ
แม่น
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย จิหล่อน้อย พี่น้อง ทีแรกว่าสิจบพี่น้องเอ้ย แต่ว่าให้เบิ่งผลงานเฒ่าแม่ก่อนพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง
ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
มีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่เลยนะแม่ นี่ไง เกี่ยวข้าวนะ
ได้หลายหลายพี่น้อง จักหน่อยจั่งสิลงไปขน ป๊าดโธ่ ของไอ้อุ้ยเด้ซั่นน่ะ ของไอ้อุ้ยก็ได้บักหลายพี่น้องเอ้ย ป๊าดติโต ขาวอัวซัวพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง บ่าวต่ายสิได้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บรรยากาศยามเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน